ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูปทุมชัยกิจ หรือหลวงปู่นะ ทิตปัญโย เจ้าวาดวัดปทุมธาราม หรือวัดหนองบัว ตำบลหนองบัว อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังรูปหนึ่ง เป็นทายาทศิษย์พุทธาคมสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ท่านมีนามเดิมว่าโฉม เล่ายัง เกิดเมื่อวันพุธที่ หก ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ที่บ้านขุนแก้ว ตำบลดงขวาง อำเภอหนองขายาง จังหวัดอุทัยธานี เป็นบุตรคนที่สองในจำนวน เก้า คน ของนายแจกและนางตี เล่ายัง ครอบครัวประกอบอาชีพ เกษตรกรรม อายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีบริบูรณ์ เข้าพิธีอุปสมบทณพัทธสีมา วัดลาดนิธิยาวาส อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยมีพระครูวิจิตรชัยการ หรือหลวงพ่อเคลือบ วัดบ่อแร่ เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการชั้นเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์สำเนียงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมโดยความตั้งใจ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สอบได้นักธรรมชั้นตรีจากสำนักวัดราชนิธิยาวาส ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เดินทางไปศึกษาต่อในสำนักเรียนวัดหนองแฟบ อำเภอหนองขายาง จังหวัดอุทัยธานี สอบได้นักธรรมชั้นโท ปีพุทธศักราช ได้ประจำพรรษาที่วัดปทุมธาราม หรือวัดหนองบัว และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สามารถสอบได้นักธรรมชั้นเอก ขณะศึกษานักธรรม ได้มีโอกาสศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณ กับพระอาจารย์ศรี ควบคู่ไปด้วย จนมีความรู้ความชำนาญในการใช้ยาสมุนไพรรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั่วไปได้ด้วย ด้วยความที่ท่านเป็นพระหนุ่มที่ทรงความรู้วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกในสมัยนั้นจะหาได้ยากยิ่ง จึงมีความคิดก่อตั้งสำนักเรียนขึ้นมาใหม่ หลังจากซบเซาขาดหายไปนาน ซึ่งท่านเป็นครูผู้สอนเองทุกชั้น ตั้งแต่นักธรรมตรี โท เอก ดังนั้นจึงมีลูกศิษย์ที่เป็นพระภิกษุบริหารกิจการคณะสงฆ์อยู่ในเวลานี้หลายจังหวัด ต่อมาหันมาให้ความสนใจในการศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณเพิ่มเติม และเรียนวิทยาคม เลขยันต์ พันคาถาควบคู่ไปกันด้วย จากตำราพระประหลัดปั่น เจ้าวาดรูปที่เก้า ได้มอบตำราหลวงปู่สุขวัดประคอมะขามเฒ่า และพระประหลัดปั่นมอบตำราของหลวงปู่สุขให้กับหลวงพ่อนะ ศึกษาสรรพวิชาต่างๆจากตำราทั้งหมด จนมีความรู้แตกฉานวิทยาคมเป็นอย่างดี เป็นที่พึ่งของชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วย ช่วยเหลือปัดเป่าทุกเหล่านั้นด้วยความเมตตา ด้านวัตถุมงคลของหลวงปู่นะ อาทิ ใบพลูใจเดียว เหรียญนารายณ์ทรงครุฑ สมเด็จบัวไขว้ข้างกุ เป็นต้น ล้วนได้รับความนิยมจากสาธุชนทั้งสิ้น ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นเจ้าวาดวัดปทุมธาราม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นเจ้าคณะตำบลบ่อแร่ เขตสอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด เป็นพระอุปัชฌาย์ ลำดับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเอ็ด ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตร เป็นเจ้าอาวาสวัดราชชันตีในราชทินนามที่พระครูปทุมชยกิจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญบัตร เจ้าวาดวัดราชชั้นโทในราชทินนามเดิม ด้วยสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง หลวงปู่นะมรณภาพอย่างสงบเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ในวันที่ สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ หนึ่งร้อยสี่ ปี พรรษา แปดสิบสาม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่